ไกสอน พมวิหาน ผู้นำการปฏิวัติ นักยุทธศาสตร์ และสถาปนิกผู้สร้างชาติลาวในยุคสมัยใหม่ เรื่องราวของเขาไม่ใช่เป็นเพียงชีวประวัติของบุคคล แต่คือมหากาพย์แห่งการต่อสู้ การเปลี่ยนแปลง และการถือกำเนิดของประเทศ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อวันที่ 13 ธันวาคม คศ 1920 ณ บ้านนาเซง เมืองคันธบุรี ปัจจุบันคือเมืองไกรสอนพรหมวิหาร แขวงสะหวันนะเขต เด็กชายคนหนึ่งถือกำเนิดขึ้นในชื่อเหงียนไกซอง เป็นบุตรของนายล้วน หรือเหงียนตรีล้วน เป็นชาวลาวเชื้อสายเวียดนาม ข้าราชการแปลภาษาที่สำนักงานผู้สำเร็จรัฐการฝรั่งเศสประจำแขวงสะหวันนะเขต และมารดาเป็นชาวลาวชื่อนางดก มีน้องสาวสองคน คือนางสวรรค์ทอง และนางกองมณี เด็กชายคนนี้เติบโตขึ้นมาในช่วงเวลาที่ลาวอยู่ภายใต้อาณานิคมของฝรั่งเศส การได้เห็นความเหลื่อมล้ำและการกดขี่ข่มเหง ได้บ่มเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งการต่อต้านในใจของเขาตั้งแต่วัยเยาว์ เมื่ออายุ 7 ปี ได้เข้าเรียนโรงเรียนประถมศึกษาภาษาลาวที่บ้านเหนือ ปัจจุบันคือบ้านไสยภูมิ ต่อมาเข้าเรียนโรงเรียนประถมภาษาฝรั่งเศสที่บ้านใต้ บ้านท่าแห่ เมื่อเรียนจบชั้นประถมเมื่อปี คศ 1934 ได้เข้าเรียนมัธยมศึกษาที่ลีเซดูพรอเตกตอรา กรุงฮานอยประเทศเวียดนาม เมื่อเรียนจบวิทยาลัยในปี คศ 1942 ได้สอบเข้าเรียนมหาวิทยาลัยในสาขาวิชาแพทย์ตามคำแนะนำของพ่อ แต่เมื่อได้เรียนเนื่องจากวิชาดังกล่าวไม่ถูกกับบุคลิกและความชอบในวิชาชีพ เขาจึงได้เปลี่ยนมาเรียนวิชากฎหมายแทน ณ มหาวิทยาลัยอินโดจีนกรุงฮานอยประเทศเวียดนาม ที่นี่เองคือจุดเปลี่ยนสำคัญของชีวิต ที่ฮานอยท่านเรียนไม่จบหลักสูตรกฎหมาย เนื่องจากตัดสินใจลาออกกลางคัน เพื่อเข้าร่วมขบวนการต่อสู้กู้ชาติ และปฏิวัติร่วมกับขบวนการเวียดมิน คศ 1944 ไกสอนได้เข้าเป็นสมาชิกของสมาคมวัยหนุ่มกู้ชาติเวียดมิน เขาได้ร่วมกิจกรรมของสมาคมนี้อย่างมากมาย ทำให้เขาได้เรียนรู้การเคลื่อนไหวของเวียดมิน มาถึงเวลานี้ ไกสอนพมวิหานไม่เพียงแต่เป็นนักรักชาติที่มีสติตื่นตัวแล้วเท่านั้น แต่หากยังมีแนวคิดปฏิวัติอีกด้วย คศ 1945 เขาร่วมการต่อต้านฝรั่งเศสครั้งแรก หลังจากเดินทางกลับจากฮานอย มายังแขวงสะหวันนะเขต เพื่อจัดตั้งกองกำลังต่อต้านเจ้าอาณานิคมฝรั่งเศส มีบทบาทสำคัญในการเข้ายึดอำนาจในพื้นที่ หลังญี่ปุ่นยอมแพ้ และเข้าร่วมกับขบวนการลาวอิสระ ที่นำโดยเจ้าเพชรราช รัตนวงศา ทรงเป็นอุปราชและนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น และเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของขบวนการ ค.ศ. 1946 เมื่อฝรั่งเศสกลับมาเข้ายึดครองลาวได้อีกครั้ง ท่านต้องนำกำลังพลที่เหลือถอยร่นขึ้นไปทางภาคเหนือ และเข้าสู่เวียดนามเหนือ เพื่อจัดตั้งฐานทัพและฝึกฝนกำลังพลใหม่ ทำหน้าที่เป็นนักปลุกระดมทางการเมืองในกลุ่มเยาวชนและทหารที่ต่อต้านฝรั่งเศส ในปี ค.ศ. 1946 นี้เอง ท่านไกสอนได้มีโอกาสพบปะกับประธานโฮจิมินห์เป็นครั้งแรก เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญ โดยได้รับคำแนะนำให้คนลาวต้องสร้างความสามัคคีกับเวียดนาม จัดตั้งองค์กรต่อต้าน และสร้างกองกำลังปฏิวัติขึ้นในลาวเอง ซึ่งเป็นแนวทางที่ท่านไกสอนนำไปปฏิบัติในเวลาต่อมา วันที่ 20 มกราคม ค.ศ. 1949 ท่านก่อตั้งกองราชวงศ์ขึ้น ซึ่งถือเป็นหน่วยรบติดอาวุธหน่วยแรกของขบวนการปฏิวัติลาว และเป็นต้นกำเนิดของกองทัพปลดปล่อยประชาชนลาว โดยท่านทำหน้าที่เป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุด เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการทำสงครามกองโจรระยะยาว ค.ศ. 1950 เขาได้เป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งแนวลาวอิสระที่มีแนวทางต่อสู้ด้วยอาวุธอย่างชัดเจน ซึ่งต่อมาได้พัฒนาเป็นแนวลาวฮักชาติ หรือที่โลกรู้จักในนามประเทศลาว โดยมีท่านสุภานุวงศ์เป็นประธาน แต่ไกสอนคือผู้บัญชาการทหารสูงสุด และเป็นแกนนำทางความคิดที่แท้จริง สงครามกลางเมืองลาวได้ประทุขึ้น และทวีความรุนแรงจนกลายเป็นสงครามลับที่สหรัฐอเมริกาเข้ามามีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนฝ่ายราชอาณาจักรลาว เพื่อต่อต้านการขยายอิทธิพลของคอมมิวนิสต์ ดินแดนลาวกลายเป็นสมรภูมิที่ดุเดือด โดยเฉพาะบริเวณทุ่งไหหิน และพื้นที่ตามแนวชายแดนเวียดนาม 22 มีนาคม คศ 1955 ก่อตั้งพรรคและผู้นำสูงสุด ท่านเป็นผู้นำในการก่อตั้งพรรคประชาชนลาว ต่อมาคือพรรคประชาชนปฏิวัติลาว โดยแยกตัวออกจากการรวมกับพรรคของเวียดนามอย่างเป็นทางการ ท่านได้รับเลือกเป็นเลขาธิการใหญ่คณะบริหารงานศูนย์กลางพรรค ซึ่งเป็นตำแหน่งผู้นำสูงสุดทางการเมืองและการทหารตลอดช่วงการปฏิวัติ คศ 1955 ถึง 1972 ท่านบัญชาการกองกำลังประเทศลาว จากฐานที่มั่นในถ้ำผู้นำ เมืองเวียงไซ แขวงหัวพัน ซึ่งเป็นศูนย์กลางทางการเมืองและการทหารที่หลบภัยจากการโจมตีทางอากาศของสหรัฐในช่วงสงครามลับ บทบาทหลักคือการวางยุทธศาสตร์ สงครามประชาชน เพื่อควบคุมพื้นที่ชนบท และการสร้างแนวร่วมทางการเมืองกับชนเผ่าต่างๆ ภายใต้การนำของไกสอน กองทัพปลดแอกประชาชนลาว ได้ใช้ยุทธวิธีการรบแบบกองโจรที่ได้เปรียบในภูมิประเทศป่าเขา และได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากเวียดนามเหนือ ฐานที่มั่นที่แข็งแกร่งที่วางแผนยุทธศาสตร์ทั้งหมดเพื่อโค่นล้มระบอบเก่า คศ 1973 ลงนามหยุดยิง หลังจากการลงนามในข้อตกลงปารีส คศ 1973 ท่านมีบทบาทสำคัญในการผลักดันให้เกิดการลงนามในสัญญาเวียงจันทร์ ซึ่งนำไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลผสมแห่งชาติ และทำให้ประเทศลาวสามารถส่งทหารและเจ้าหน้าที่เข้ามายังกรุงเวียงจันทร์ได้ตามกฎหมาย คศ 1974 เตรียมพร้อมทางการเมือง ใช้ช่วงเวลานี้ในการขยายอิทธิพลทางการเมือง ผ่านแนวร่วมปลดปล่อยแห่งชาติ แนวลาวสร้างชาติ โดยเตรียมพร้อมสำหรับการยึดอำนาจอย่างเบ็ดเสร็จในเวลาต่อมา ในที่สุด วันที่ 2 ธันวาคม คศ 1975 หลังจากชัยชนะของคอมมิวนิสต์ในเวียดนามและกัมพูชา ฝ่ายประเทศลาวก็สามารถยึดอำนาจได้อย่างสมบูรณ์ โดยปราศจากการนองเลือดครั้งใหญ่ พรรคประชาชนปฏิวัติลาว ได้ประกาศสถาปนาสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวอย่างเป็นทางการ และยกเลิกระบอบราชาธิปไตยที่ยาวนานกว่า 600 ปี ท่านไกสอนพมวิหานได้ก้าวขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนแรกของประเทศ พร้อมกับภารกิจอันยิ่งใหญ่ในการสร้างชาติขึ้นมาใหม่จากซากปรักหักพังของสงคราม ในช่วงแรก รัฐบาลของท่านไกสอนได้ดำเนินนโยบายตามแนวทางสังคมนิยมเข้มข้น มีการทำนารวมและยึดกิจการต่างๆของเอกชนมาเป็นของรัฐ แม้จะได้รับความช่วยเหลือจากค่ายสังคมนิยม แต่เศรษฐกิจของลาวก็ต้องเผชิญกับความท้าทายอย่างหนัก ทั้งจากผลกระทบของสงคราม การขาดแคลนบุคลากรที่มีความรู้ และการถูกโดดเดี่ยวจากโลกตะวันตก ด้วยวิสัยทัศน์ของผู้นำที่กล้าเปลี่ยนแปลง ท่านไกสอนตระหนักว่าแนวทางเดิมไม่สามารถนำพาประเทศไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองได้ ในปีคศ 1986 ท่านจึงได้ริเริ่มนโยบายปฏิรูปเศรษฐกิจครั้งประวัติศาสตร์ ที่เรียกว่าจินตนาการใหม่ จินตนาการใหม่คือการตัดสินใจที่กล้าหาญมาก มันคือการเปลี่ยนจากเศรษฐกิจที่ควบคุมโดยรัฐเกือบทั้งหมด ไปสู่ระบบเศรษฐกิจที่เปิดให้มีการค้าเสรี การลงทุนจากต่างชาติ และให้เอกชนมีบทบาทมากขึ้น นี่คือจุดเปลี่ยนที่แท้จริง ซึ่งวางรากฐานเศรษฐกิจของลาวมาจนถึงทุกวันนี้ นโยบายจินตนาการใหม่ได้ปลดปล่อยศักยภาพทางเศรษฐกิจของประเทศ ทำให้สปป.ลาวค่อยๆฟื้นตัว และเริ่มเปิดประตูสู่ประชาคมโลกอีกครั้ง ท่านไกสอนได้เปลี่ยนบทบาทจากนักปฏิวัติสายแข็ง มาเป็นรัฐบุรุษผู้ปฏิรูปประเทศ ท่านไกสอนพมวิหานดำรงตำแหน่งประธานพรรคและผู้นำสูงสุดของประเทศจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต ท่านได้ขึ้นดำรงตำแหน่งประธานประเทศในปีคศ 1991 และถึงแก่อสัญกรรมในวันที่ 21 พฤศจิกายน คศ 1992 ทิ้งไว้ซึ่งมรดกอันยิ่งใหญ่ มรดกของท่านไกสอน พมวิหานมีความซับซ้อนและหลากหลายมิติ สำหรับชาวลาวจำนวนมาก ท่านคือพ่อของชาติ ผู้ปลดแอกประเทศจากลัทธิล่าอาณานิคมและจักรวรรดินิยม และวางรากฐานแห่งเอกราชและอธิปไตย สำหรับนักประวัติศาสตร์ ท่านคือนักปฏิวัติผู้เฉียบแหลม ที่สามารถปรับเปลี่ยนแนวคิดให้เข้ากับยุคสมัยได้ จากนักรบในป่าเขา สู่ผู้นำประเทศ และท้ายที่สุดคือผู้ริเริ่มการปฏิรูปที่นำพาชาติก้าวเดินต่อไป ไม่ว่ากาลเวลาจะผันผ่านไปนานเท่าใด เรื่องราวของไกสอน พมวิหาน จะยังคงถูกจารึกไว้ในฐานะบทที่สำคัญที่สุดของประวัติศาสตร์ลาว บทแห่งการต่อสู้เพื่อสร้างชาติ ที่ยังคงดังก้องกังวานอยู่ในลมหายใจของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวตราบจนวันนี้